ด้านพลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการฐานอากาศค่ะได้กล่าวว่ากองทัพนั้นได้จัดส่งเอกสารยืนยันว่าเครื่องลำดังกล่าวกองทัพได้ถวายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 พร้อมหนังสือยืนยันว่าเครื่องนั้นไม่ได้ประจำการที่กองทัพอากาศจึงไม่ได้เป็นทรัพย์สินของรัฐบาลแต่อย่างใดซึ่งการที่ศาลเยอรมันสั่งถอนอายัดเครื่องบินโดยให้วางหลักทรัพย์ค้ำประกันมูลค่า 20 ล้านยูโรนั้นก็เป็นเรื่องที่ศาลได้พิจารณาแล้วและเป็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลไทยกับบริษัทวอเตอร์บาวจำกัดในเรื่องสัมปทานทางด่วนโทเวย์ซึ่งสามารถต่อสู้กันได้ในชั้นศาลจึงไม่อยากแสดงความเห็นเรื่องดังกล่าวอย่างไรก็ตามค่ะพลอากาศเอกอิทธพรก็เชื่อว่าทุกอย่างนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องค่ะ
พลอากาศเอกอิทธพรยังได้พูดถึงกรณีที่ศาลเยอรมันนำข้อมูลจากเว็บไซต์มาประกอบการพิจารณาว่าเครื่องบินเป็นของรัฐบาลไทยนะครับ โดยย้ำว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้อง เนื่องจากเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นการจัดตั้งโดยกลุ่มองค์กรหรือว่าบุคคลที่มีความสนใจในกองทัพอากาศ ไม่ใช่กองทัพอากาศจัดทำขึ้นมาเองนะครับ อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมัน